เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่พี่ๆหลายๆท่านขอผมมาย้ำมาบ่อยมากว่ากราวในทำพระสมเด็จองค์ปฐมรูปหล่อรุ่นสองสักทีสิผมก็บอกเลยว่าผมก็อยากทำมากๆเหมือนกันเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมก็ได้เช่าผ่านมืออยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ไม่มีโอกาสได้มาทำคอนเทนต์แนะนำสักทีเพราะว่าหนึ่งพระแต่ละรุ่นที่ผมจะมาทำคอนเทนต์แนะนำจุดตำหนิจุดจ่ายตังค์เนี่ยต้องเป็นพระที่เคลียร์ชัดเจนแท้ดูง่ายเห็นตำหนิครบนะฮะและต้องเป็นพระแท้ด้วยอีกหนึ่งเหตุผลนะครับสำหรับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองนะฮะที่ผมอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งในการหาพระ เพราะว่าผมได้ไปศึกษาข้อมูลจากพี่ๆที่เล่นพระหลวงพ่อกันมาก่อนในช่วงยุคแรกๆนะฮะว่าสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองเนี่ยหรือว่ารุ่นแรกนะฮะเป็นแม่พิมพ์เดียวกันก็จริงแต่มีการแยกบล็อกไว้ด้วยซึ่งตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้เล็กๆที่บางท่านที่เข้ามาศึกษาอาจจะยังไม่ทราบหรือว่าเป็นนักสะสมสมัยหลวงพ่ออาจจะยังไม่รู้ตรงนี้กันนะฮะ ผมก็เลยต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยกว่าจะหาพระทั้งสองแม่พิมพ์หรือสองบล็อกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันได้นะฮะแล้วผมมีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายคลิปด้วยเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube กรานายพระเครื่องด้านล่างนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ ผมจะกล่าวประวัติคร่าวๆให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะครับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งและรุ่นสองเนี่ยปลุกเสกไม่ได้พร้อมกันนะครับ รุ่นแรกเนี่ยพุทธาภิเษกครั้งแรกวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่วนรุ่นสอง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สร้างด้วยกันอยู่สามเนื้อเนื้อแรกคือเนื้อทองคำจำนวนการจัดสร้างตามหนังสือสมบัติพ่อให้ของวัดท่าซุงเล่มล่าสุดประมาณ แปดสิบ องค์ส่วนเนื้อเงินประมาณ สองพัน องค์เศษๆเท่านั้นนะครับและเนื้อโลหะชุบทอง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย องค์ครับ ตั้งใจฟังผมนะครับรุ่นแรกใต้ฐานจะอุดกริ่งจะเป็นกริ่งนะนะครับส่วนรุ่นสองเนี่ยใต้ฐานจะเป็นฐานกลวงไม่ได้อุดกริ่งใดๆทั้งสิ้นเท่าที่ศึกษามานะครับแล้วก็ความเห็นตรงกันในหลายท่านคือหลวงพ่อวัดท่าซุงท่านกลัวลูกหลานท่านเนี่ยจะตกอบายภูมิตกนรกนะครับเพราะเนื่องจากได้รุ่นแรกไปแล้วมีการเขย่ากันเป็นการปรามาสพระรัตนตรัยอย่างหนึ่งเลยนะครับหลวงพ่อท่านเลยดำริให้จัดสร้างรุ่นสองโดยใช้เป็นแม่พิมพ์ของรุ่นหนึ่งแต่ใต้ฐานไม่ต้องอุดกริ่งใดๆเป็นฐานกลวงและเป็นหนึ่งรุ่นที่เป็นพระหลักยอดนิยมของวัดท่าซุงที่หลายๆท่านอยากจะมีไว้บูชากันนะฮะก็ในรุ่นหนึ่งและรุ่นสองเนี่ยแม่พิมพ์เดียวกันแขนก็จะมีลักษณะทั้งเล็กและใหญ่แต่ภาพรวมขององค์พระพิจารณาเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าส่งผลต่อเรื่องอะไรบ้างไหมไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องอะไรเลยครับเรื่องราคาก็ไม่ได้ส่งผลเพราะว่าดูเรื่องภาพรวมเป็นหลักของฟอร์มองค์พระนะครับว่ามีลักษณะการหล่อสมบูรณ์หรือเปล่าส่วนรุ่นสามเนี่ยจะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งตรงนั้นเดี๋ยวเราแยกไปอีกประเด็นหนึ่งเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่จะมาทำแนะนำอีกทีหนึ่ง หนึ่งเลยที่เราต้องดูนะฮะก็คือแม่พิมพ์ขององค์พระครับว่าบริเวณใบหน้าองค์พระเนี่ยถูกต้องหรือเปล่ามันมีลักษณะแบบในคลิปที่ผมอินเสิร์ตให้ทุกท่านดูหรือเปล่านะฮะ ก็ค่อยๆไล่ส่องตั้งแต่บริเวณยอดซุ้มดูการหล่อความคมในร่องต่างๆนะฮะ เลื่อนลงมาจนถึงบริเวณใบหน้าองค์พระฮะ ก็ค่อยๆส่องบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับ ผิวก็ไหลทองบางทีอาจจะส่องลำบากนิดนึง แต่ลองค่อยๆหามุมหาแสงส่องดูนะฮะ ส่วนเรื่องความสวยที่ส่งผลต่อราคาเนี่ยเดี๋ยวจะพูดในช่วงท้ายคลิปอีกทีนะครับว่าในพระที่หล่อสมบูรณ์และมีราคาที่ดีเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเอาเรื่องดูจุดแท้เก๊กันก่อน พอเราดูที่ใบหน้าเสร็จนะฮะเราก็ดูการหล่อบริเวณซุ้มนะครับการหล่อบางองค์อาจจะซุ้มสั้นบ้างหรือซุ้มยาวบ้างก็เป็นธรรมชาตินะครับ แต่ที่เราสังเกตได้เลยคือผิวกระไหล่ทองนะครับ ผิวกระไหล่ต้องตึงนะฮะและในบางองค์ก็จะมีเนื้อเกินตรงซอกแขนด้านซ้ายมือของเราหรือบางท่านจะเรียกว่าคาบปิ้นก็ได้เหมือนกัน สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยเป็นพระพุทธรูปพิมพ์ปางมารวิชัยครับ แล้วก็ดูที่นิ้วมือขององค์พระที่พาดลงมานะฮะ ดูร่องนิ้วมือต้องลึกคมชัดครับ รวมถึงซุ้มพญานาคทั้งด้านซ้าย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านขวานะครับ บริเวณใต้ฐานองค์พระเนี่ยจะเรียบนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าแตกต่างกับรุ่นสามนะถ้ารุ่นสามเนี่ยบริเวณใต้ฐานองค์พระจะมีเนื้อเกินออกมาแต่ถ้ารุ่นสองเนี่ยกับรุ่นหนึ่งผิวจะเรียบตรงนี้จำกันไว้ดีๆนะครับบางท่านปล่อยไปผิดราคาเยอะมากปล่อยผิดรุ่นก็มีครับ แล้วก็เลื่อนมาดูบริเวณใต้ฐานนะฮะจริงๆเบสิกพระหล่อเนี่ยเราดูความคมชัดดูสีผิวของกระไหล่ทองก็พิจารณาได้แล้วนะฮะ ต้องจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับงานเลียนแบบค่อนข้างใกล้เคียงมากๆแล้วก็ค่อยๆขยับมาทาง ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างขององค์พระเนี่ยจะต้องมีรอยตะเข็บที่ลึกคมชัดนะครับ แล้วก็ดูบริเวณที่ข้อแขนนะฮะ ถ้าเป็นแขนใหญ่เนี่ย ข้อแขนจะค่อนข้างใหญ่และเป็นแท่งนะครับซึ่งแตกต่างจากแขนเล็กถ้าแขนเล็กเนี่ยให้เราดูบริเวณตรงข้อแขนเลยครับ ข้อแขนองค์พระท่านจะเรียวแล้วก็เล็ก แตกต่างกันแค่นี้เองจุดตำหนิอื่นๆดูเหมือนกันครับ แล้วเราก็ค่อยเลื่อนมาดูด้านข้างนะฮะ จะเห็นไหมรอยตะเข็บบริเวณซุ้มลงมาเนี่ยครับ พระแท้จะต้องมีรอยตะเข็บแบบนี้นะครับ แต่ของเลียนแบบก็มีเหมือนกันนะแต่ธรรมชาติจะผิดกันเลยครับ ต่อมาเราเลื่อนมาดูด้านหลังกันบ้าง ไล่ตั้งแต่ปลายซุ้มลงมาเลยนะฮะ ค่อยๆส่องกัน ดูความคมบริเวณปลายเกศองค์พระนะฮะ เห็นไหมครับว่าผิวองค์พระเนี่ยพอเราส่องกับแสงไฟเนี่ยผิวองค์พระท่านจะไม่ได้เรียบมากนะฮะ เนี่ยแหละครับคือลักษณะของพระหล่อนะครับ เห็นเส้นที่พาดลงมาไหมครับ เส้นจีวรเนี่ยจะเป็นเส้นที่คมๆนูนๆออกมานะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านจำเลยนะฮะคือแม่พิมพ์ขององค์พระ แล้วก็ดูฟอนต์ตรงคำว่าสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงครับ ตรงคำว่าวัดท่าซุงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสระอุจะไม่ค่อยปั๊มติดนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติจากการหล่อนะฮะ ร่องต่างๆจะลึกเรียวคมอย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยนะครับผม ต่อไปเรามาดูใต้ฐานกันบ้างเบอร์ตะไบนะฮะ ใต้ฐานรุ่นสองเนี่ยทุกท่านเห็นไหม เขาจะไม่ได้อุดกริ่งนะครับ แล้วใต้ฐานเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นกระไหล่ทองแล้วก็เป็นทองแดงธรรมดานะครับ คือในรูเนี่ยจะดำกับออกสีทองแค่นั้นเองอ่ะผมพูดศัพท์ให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ แล้วพอเราค่อยๆตะแคงส่องหลายๆมุมเนี่ยเห็นไหมครับว่าใต้ฐานเนี่ยเขาจะเป็นวงเดือนเป็นเส้นเหมือนสว่านค่อยๆเจาะไล่เบอร์มานะฮะ แล้วเราก็จำการตะไบนะฮะบางองค์อาจจะมีรอยตัดช่อบ้างบางองค์อาจจะไม่มีนะฮะ ก็ค่อยๆไล่ส่องแล้วก็จำเบอร์ตะไบที่เป็นเส้นตรงนะฮะ แล้วก็ดูธรรมชาติการเก็บขอบอย่างที่ผมบอกเลยว่าพระหลวงพ่อส่วนใหญ่เนี่ย จะมีการเก็บขอบบริเวณที่ใต้ฐานองค์พระครับ ส่วนบล็อกแขนเล็กเนี่ยจุดพิจารณาก็ดูเหมือนกันนะฮะก็ดูบริเวณซุ้มปลายพระเกศลงมาเลย ความลึกคมชัดเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ที่แตกต่างก็คือบริเวณข้อแขนองค์พระเนี่ยจะเล็กกว่านะฮะเล็กเรียวกว่า ส่วนภาพรวมขององค์พระพิจารณาเหมือนกันนะครับ ก็ดูที่ซุ้มพญานาคทั้งสองฝั่งนะครับความคมแล้วก็ใต้ฐานจะไม่มีเนื้อเกิน และร่องนิ้วมือจะลึกคมชัดนะครับ เราก็เริ่มมาดูด้านข้างรอยตะเข็บมีรอยตะเข็บธรรมชาติเหมือนกันเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาดูด้านหลังกัน เห็นไหมครับว่าลักษณะพิมพ์คล้ายๆกันเลยครับ คือถ้าบางท่านไม่ได้โฟกัสเรื่องแขนเนี่ย อาจจะคิดว่ามีบล็อกเดียวนะเหมือนที่ผมเคยคิดอย่างนั้นจริงๆครับก็เลยอยากจะมานำไปวิทยาทานให้ทุกท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมเป็นความรู้แล้วก็อนุรักษ์พระหลวงพ่อกันต่อไปนะครับ ใต้ฐานเบอร์ตะไบก็มีลักษณะเหมือนกันครับ แต่เพียงองค์นี้ผมได้บูชามาจาก พี่ท่านหนึ่งละกันเขาก็นำพระเกศาหลวงพ่อพระบรมสารีริกธาตุติดไว้ที่ใต้ฐานองค์พระแล้วก็เอาสีผึ้งปิดรูเจาะไว้นะครับ ส่วนงานเลียนแบบนะครับ องค์นี้ผมมองว่าเขา ตั้งใจปลอมเป็น รุ่นสองหรือเปล่าก็ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ องค์นี้สังเกตเห็นแม่พิมพ์เนี่ย พอมาเทียบกับของแท้นะครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกว่าเลยและใบหน้าองค์พระก็เพี้ยนจริงๆเพี้ยนแต่สีผิวก็ไหลทองด้วยนะครับ องค์พระเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็ดูใต้ฐานเนี่ยผมก็งงๆเหมือนกัน <laughs> เขาทำเป็นฐานตันนะฮะแต่จริงๆขนาดเล็กกว่าอย่างเงี้ยก็เป็นพระเลียนแบบแล้วครับ ผมว่าถ้าทุกท่านดูแล้วเข้าใจเนี่ยไม่ต้องส่องกล้องเลยเนาะ เห็นแม่พิมพ์ใบหน้าองค์พระไม่ใช่แล้วครับรวมถึงด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังเขาจะดูคมกว่าเยอะเลย และมีขนาดที่เล็กกว่าครับ โดยในความเชื่อของเราลูกศิษย์สายวัดท่าซุงจะมีความเชื่อที่ตรงกันในเรื่องหนึ่งก็คือ ผู้ใดที่มีสมเด็จองค์ปฐมไว้บูชานะฮะไม่ว่ามนุษย์ก็ดีอมนุษย์ก็ดีสัตว์ร้ายต่างๆหรือผีปีศาจต่างๆนะฮะถ้าคิดจะทำร้ายเราจะรุ่มร้อนจนทนไม่ได้และต้องถอยไปในหน้าที่สุดตามที่หลวงพ่อท่านเคยกล่าวไว้แล้วสังเกตนะฮะส่วนใหญ่คนที่บูชาสมเด็จองค์ปฐมติดตัวหรือว่าไว้ที่บ้านนะครับจะมีความคล่องตัวเสมอในการใช้ชีวิตนะฮะอันนี้ก็เป็นวิจารณญาณส่วนตัวนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมตั้งใจมามอบให้ทุกท่านท่านใดมีพระอยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาส่องเทียบพิจารณาจุดตำหนิได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคอนเทนต์หน้า ถ้าไม่กดติดตามระวังจะพลาดนะครับเพราะผมจะมาแนะนำสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองเนื้อเงินกัน ว่ามีจุดตำหนิจุดจ่ายตังจุดพิจารณายังไงนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหายากเหมือนกันท่านใดไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube กราวในพระเครื่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหาวัตถุมงคลสายหลวงพ่อวัดท่าซุงอยู่ก็มารับชมผมได้ผมจะมีไลฟ์สดแบ่งปันทุกวันพุธและวันอาทิตย์สองทุ่มตรงทาง Facebook Page กราวในพระเครื่องนะครับจะไลฟ์สดแบ่งปันกันแล้วก็ยังรับเช่าพระเครื่องพระบูชาสายหลวงพ่อวัดท่าซุงอยู่ตลอดนะครับท่านใดที่มีก็ส่งมาผมได้เลยที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า ส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อนะฮะถ้ารายการไหนที่ผมสนใจผมจะรีบติดต่อกลับไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคอนเทนต์หน้ากับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองเนื้อเงินครับผม